أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ เข้าใจอัลกุรอานตามวิถีสลัฟทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับ พี่น้องฟังรายการวิทยุรายการศาสนาเนี่ยพี่น้องต้องสังเกตนะเขาอ้างสลัฟไหมเขาอ้างว่าจะต้องเอาสลัฟไหมพี่น้องสังเกตนะ เพราะมันเป็นมันเป็นที่ผิดปกติอย่างมากเลยนะ ถ้าว่าจัดรายการเป็นปีนะไม่ไม่อ้างสลัฟเลยเนี่ยนะ ยกกุรอานอย่างเดียวแต่ไม่ยอมบอกว่าต้องเข้าใจกุรอานตามสลัฟต้องเข้าใจกุรอานตามสลัฟเนี่ยนะ จัดทุกจัดรายการวิทยุศาสนามาเป็นปีแล้วไม่อ้างถึงสลัฟเลยไม่ได้อ้างจริงๆต้องอ้างเป็นระยะระยะเลยเนี่ยต้องอ้างเป็นระยะระยะเลยว่าต้องเข้าใจกุรอานตามสลัฟนะต้องเข้าใจกุรอานตามสลัฟนะต้องอ้างเป็นระยะระยะแต่รายการวิทยุศาสนาที่ไม่อ้างเลยพี่น้อง พี่น้องจับตาไว้มองไว้เลยนะจับตามองไว้หรืออาจารย์สอนศาสนาก็ตาม หรืออาจารย์ที่สอนศาสนาก็ตาม ถ้าไม่อ้างว่าต้องตามสลัฟเลยไม่ได้ให้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะให้อ้างทุกครั้งที่พูดไม่ไม่จำเป็น แต่มันจะคือจะสังเกตได้พี่น้องใช้เซนส์ใช้เซนส์ได้ว่าอาจารย์คนนี้เนี่ย พูดอยู่เป็นระยะระยะว่าต้องตามสลัฟต้องเข้าใจกุรอานตามสลัฟต้องเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษตามสลัฟ แต่บางคนไม่พูดเลย ปีหนึ่งไม่มีเลยหรือ ไม่ได้พูดเลยอ่ะไม่มีประวัติว่าพูดเลยนี่พี่น้องต้องจับตาแล้วคนนี้ผิดสังเกตแล้วผิดสังเกตแล้วอาจารย์อะไรกันแน่เนี่ยอาจารย์คนนี้เนี่ยอาจารย์อะไรกุรอานหะดีษอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะครับหลง หลงนะครับหะดีษเจ็ดหะดีษเจ็ดสิบสามกลุ่มที่นบีบอกมุสลิมจะแตกไปเจ็ดสิบสามเนี่ยนบีบอกว่าไงมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีต้องตามฉันและต้องตามสาวกของฉันแล้วนบีมาบอกในหะดีษอีกต้นหนึ่งที่อาจารย์มินยกไปตอนที่ผ่านมา ยุคที่ดีที่สุดคือยุคของฉันหลังจากนั้นคือยุคถัดไปหลังจากนั้นคือยุคคือยุคยุคซะลัฟนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องสังเกตอ่านหนังสือสังเกตอาจารย์คนเขียนนี่แนวไหน ฟังรายการศาสนา ช่องวิทยุช่องนี้คลื่นนี้แนวไหน ง่ายนิดเดียวพี่น้องการแยกถูกแยกผิดเป็นตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะตัดปัญหาความขัดแย้งไปได้เยอะเลยแต่ไอ้ที่มันขัดแย้งกันนะมันแยกไม่เป็นตั้งแต่ต้นพี่น้องมันแยกไม่เป็นตั้งแต่ต้นเหมือนกับเรา เราเอาเราไปบอกญะมาอะห์ตับลีกอ่ะขอยกกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกหน่อยเราบอกกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกว่าหะดีษต้นเนี่ยมันเก๊มันเชื่อไม่ได้ เขาจะมันเก๊ได้ยังไง กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีกล่าวเนี่ยมันจะเก๊ได้ยังไงเนี่ยเราบอกญะมาอะห์ตับลีกหะดีษหลายต้นในหนังสือเล่มเขียวเนี่ยมันเก๊นะมันเมาดุนะ มันเก๊เขาเขาไม่เข้าใจไงเขาแยกไม่เป็นตั้งแต่ต้นเขาบอกมันจะเก๊ได้กันนบีกล่าวมันจะเก๊ได้ยังไงเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเวลาแยกไม่เป็นตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะก่อออกอาการแบบนี้ แต่กลุ่มที่หลงผิดแต่ละกลุ่มเนี่ยมัน มันมันจะเขาเรียกว่ามันมีความเข้าใจที่แยกถูกแยกผิดไม่เป็นตั้งแต่ต้นเนี่ยต่างคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันอาชัยรอก็เรื่องหนึ่งอิควานก็เรื่องหนึ่งนะครับไอ้นี่ก็เรื่องหนึ่ง แยกถูกแยกผิดไม่เป็นไม่เป็นตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่ต้นน่ะคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องแต่ว่ามันนำมาซึ่งความหลง ไม่ว่าจะเรื่องใดมันก็นำมาซึ่งความหลงถ้าแยกไม่เป็นเรื่องนี้ถ้าแยกไม่เป็นมันก็ทำให้หลงแยกเรื่องนี้ถ้าแยกไม่เป็นมันออกจากอะลิสุนนะเรื่องนี้ถ้าแยกถูกแยกผิดไม่เป็นก็ออกจากอะลิสุนนะเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเรียนรู้ว่าการแยกถูกแยกผิดให้เป็นในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยมันมีกี่เรื่องถ้าแยกไม่เป็นออกจากอะลิสุนนะนะมีกี่เรื่องนะครับแล้วที่อาจารย์อามีนพูดอยู่เดี๋ยวให้อาจารย์อามีนต่อ ก็คือ การฟังใครเขาพูดอะไรมาเกี่ยวกับศาสนา แล้วก็เชื่อเลยไม่ยอมแยกนี่ก็หลงออกจากอะลิสุนนะได้เหมือนกันนะครับอย่างไรอาจารย์อธิบายต่อเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์ชริฟเราเข้ามาคุยกันต่อเกี่ยวกับคำพูดของชาวสลัฟ
อืม
ที่วางบรรทัดฐานในการรับความรู้ศาสนาจากใครก็ตามแต่
อืม
ท่านอิหม่ามบัรบาฮารีเนี่ยท่านบอกไว้เลยว่า
ครับ
เมื่อท่านได้ยินคนหนึ่งคนใดก็ตามในยุคของท่าน
อืม
แสดงทัศนะ ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนา
อืม
เช่นมาบอกว่าเราต้องรวมประชาชาติให้เป็นหนึ่งเดียวก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยทะเลาะกันทีหลังมารักกันก่อนแล้วค่อยสอนทีหลัง
อ่ะ อัน อันนี้คือสิ่งที่เราได้ยินมา
เนี่ยที่เราได้ยินมาก็ต้องถามว่าวิธีแบบนี้ซอฮาบะห์คนไหนเขาให้ทัศนะอย่างนี้มั้ง
อาทิตย์ ง่ายอาจารย์ง่ายนะ
อืม นะมีมีซอฮาบะห์มีซอฮาบะห์คนไหนเขาทำอย่างนี้ไหมสูตรเนี้ย
เนี่ยอิหม่ามประเภทสอน อืมจบเลย
อืม หรือสมมุติเราบอกว่าอิสลามเนี่ย คือศาสนาที่ให้สิทธิ์แก่ประชาชนรากหญ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดการผู้ปกครองที่ชั่วร้ายการจัดการทางการเมือง
สมมุติพูดแบบนี้
อืม มีซอฮาบะห์คนไหนอย่างนี้มั้ง
ถามกลับ มีซอฮาบะห์คนไหนเข้าใจแบบนี้บ้าง
ใช่ หรือถ้ามาบอกว่า อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ส่งเสริมให้ประชาชนออกไปประท้วง เราต้องถามมีมีซอฮาบะห์คนไหน พูดงี้ไหม
ถ้าเขาอ้างอิสลามใช่ป่ะ
ใช่อืมื
อ ม สลับ
ถ้าเขาไม่อ้างเราก็จะถามต่อว่า มีซอฮาบะห์คนไหนอนุญาตไหม อ่า
อื
ใช่ไหมยังไงมันก็ดิ้น
มอนุญาต
ดิ้นไม่หลุดอาจารย์ชริฟนะ
นะ
อันนี้คือสิ่งที่อิหม่ามบัรบาฮารีได้วางไว้ หรืออิหม่ามบัรบาฮารีบอกเอาอะฮะดุมินัลอุลามะ
อืม
ถ้าไม่มีซอฮาบะห์พูดถามต่อมีสลัฟพูดไหม
หลังจากซอฮาบะห์นะ
มีนักวิชาการรุ่นลูกศิษย์ซอฮาบะห์พูดต่อไหมลูกศิษย์ของลูกศิษย์
อ๋อ อืม
มีไหมสามร้อยปีแรกมีสักคนไหม
เนี่ยง่ายเลยนะ
เนี่ยง่าย
อืมง่ายมากเลย
นะ และอิหม่ามบัรบาฮารีก็ได้กล่าวว่า ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าคนคนนั้น ยกรายงานที่เชื่อถือได้
จาก
จากซอฮาบะห์จากสลัฟมามอนี่มีสลัฟเพราะว่างี้มีซอฮาบะห์ว่างี้นะนะ
อืม
ฟาตามัสซักบิฮีก็ยึดมันได้
โอ้โห
เอาคำพูดเขาไปใช้ได้
แม่สบายใจเลยนะเงี้ย
นะ วะลาตุจาวิสฮุลิชัยอิน ตรงเนี้ยอิหม่ามบัรบาฮารีหมายความว่าพวกท่านเนี่ยอย่าละทิ้งคำพูดของชาวสลัฟ อย่าละทิ้งคำพูดของซอฮาบะห์
คืออย่าผ่านพ้นมันไปไปเอาอย่างอื่นแทน
คำพูด ใช่
อืม
เอาไปแลกกับคำพูดของคนอื่น
ถึงอืมอันอื่นแทน
เอาพิมพ์เสนไปแลกเกลือนี่อย่า
อื
อย่าโยนคำพูดซอฮาบะห์ทิ้งอย่าโยนคำพูดสลัฟ
ม
โดยไปเอาคนอื่นมาแทน
อืม
เนี่ยไม่ได้ นะ
ครับ
วะลาตักตัร อะลัยฮิชัยอันฟะตัสฟะตัสกุตอฟินนาร์
อืม
และอย่าไปอ้างอิงอะไรก็ตามแต่กลับไปหาคนที่ไม่ตามซอฮาบะห์ ไม่ตามสลัฟ อย่าไปอ้างอิงยกมาอ้างของความคิดของคนรุ่นหลังสลัฟ
อืม อืม
อย่าเที่ยวมายกมาอ้าง พอยกไปยกมาสุดท้ายเหลือหลง
อ๋อ หลงนะ
ลงลงไปในไฟนรกนะ
อือ
เนี่ยคือคำพูดของอิหม่ามบัรบาฮารีทีนี้
ครับ
จะอธิบายให้ลึกซึ้ง
ครับ
คืออาจารย์ชริฟท่านอิหม่ามบัรบาฮารีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยนะ
ครับ
ท่านต้องการจะอธิบายว่าอิสลามของเราเนี่ยดูที่เนื้อหา ขั้นที่หนึ่ง
ดูที่เนื้อหา
และเนื้อหาที่ว่านี่คือเนื้อหาจากซอฮาบะห์
อืม
มีคำพูดสลัฟท่านหนึ่งบอกว่าอะลัยกุมบิลอัซร จำเป็นสำหรับพวกท่านที่จะต้องดำรงศาสนาด้วยกับการตามอาซัร
อาซัดคืออะไรอาจารย์
อาซัรก็คือรายงานทัศนะคำพูดความเข้าใจของสลัฟ ไม่ให้ใช้ทัศนะเอง
อ๋อ
ไม่เอาปรัชญาไม่เอาหลักคิดเพ้อเจ้ออะไรไม่เอา
อืม อาจารย์บางคนเนี่ยบอกกุรอานหะดีษกุรอานหะดีษจะเอาทำไมสลับ
อืม
จะเอาทำไมอย่างอื่นอ้างว่ากุรอานหะดีษสูตรนบีพอแล้วเข้าใจกุรอานเอากุรอานเอาหะดีษพอแล้วสุดท้ายอาจารย์คนนั้นเองเนี่ยสุดท้ายก็ใช้ความเห็นตัวเอง
อืม อืม ใช่
แทนซอฮาบะห์ไปเลย
ท่านเชคซอเลห์ฟาวซานซึ่งได้ทำการอธิบายคำพูดของอิหม่ามบัรบาฮารี
อืม
ท่านได้ให้ข้อสังเกตไว้นะครับอาจารย์ชริฟว่าคนเราเนี่ยถ้าจะเป็นนักวิชาการจริงๆ
อืม
จะเป็นอุลามะจริงๆไม่ได้ดูที่การพูดโวหารไม่ได้ดูที่จำกุรอานเยอะไม่เยอะดูที่ว่าเขายกกุรอานมาและเขาเข้าใจกุรอานบทนั้นตามซอฮาบะห์หรือไม่
อืม
เชคฟาวซานบอกว่าคนพวกนี้เนี่ย ถ้าไม่ตามซอฮาบะห์เมื่อไหร่ให้เรามัดระวังอาจารย์ชริฟ
นี่นี่เห็นไหม
ให้ระมัดระวังเพราะคนพวกนี้จะมีแท็กติก
คืออะไรแท็กติก
จะมีเล่ห์กลเล่ห์เพทุบายที่จะทำให้เราเนี่ยสับสน
เล่เล่ อ
ต่อสัจธรรมื
ม
ซึ่งมันจะตรงกับหะดีษของท่านนบีที่บอกว่าอินนัลอินนามินัลบายานิละซิฮรอ แท้จริงแล้วในการอภิปรายสอนศาสนาเนี่ยมันมี มนตรามันมีเวทมนต์
สะกดจิตอยู่
สะกดจิตอยู่ให้เกิดการหลงได้
นี่นบีพูดเลยนะ
อินนามินัลบายานิละซิฮรอเนี่ยชัดเจนว่าการบายาน
นี่นี่
การอภิปรายอะไรก็ตามแต่ทั้งเรื่องศาสนาและเรื่องการเมืองมีเวทมนต์โน้มน้าวคนให้หลงไหลได้หะดีษนี้นะครับอาจารย์ชะรีฟ
อืม
อยู่ใน ซอฮีฮ์บุคอรี
ครับ
นะหะดีษที่ถูกต้อง
โซเฮียแน่นอนอืม
ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยนบีกำลังเตือนแล้วนะครับว่าต่อไปนี้พวกท่านจงระมัดระวัง
อืม
พวกที่สอนศาสนาพวกที่ทำอะไรยิ่งใหญ่พูด พูดเนี่ยดูภาพพจน์โอ้โหเร้าอารมณ์
แล้วอารมณ์แล้วอารมณ์
เร้าอารมณ์บวกกับ character อีก
อารมณ์อ่อนไหวตามแน่
มามาเติมเต็มใส่ผ้าให้ขลังทำนู่นทำนี่ไว้เครายาวอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
ไว้เครายาวทำให้ขลังทำเป็นร้องไห้ พูดดูเย็นเย็นสุภาพ
นี่นี่นี่แหละ
แต่จับไม้แต่ละที
โอ
นุ่มน้วลไปหมด
ยเออ
นะเวลาพูดดูอลังการ
เนี่ยอาจารย์อาจารย์
นี่นบีสอนให้ระวัง
เนี่ยอาจารย์พูดมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเลยนั่นน่ะ
ไม่เกี่ยวเนื้อหา
เนี่ยที่อาจารย์อะไรต่ออะไรเนี่ย
นี่ไง ก็นบีบอกให้ระวังเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเวทมนต์ที่ทำให้คนในฟังเนี่ยเคลิ้ม
อืม อืม โอ้เคิมเนื้อหาเท็จไม่สนแล้ว
และบางทีเนื้อหาที่พูดเนี่ยนะมันถูกเติมเต็มด้วยกับเสียงที่เราอารมณ์ด้วยกับการร้องไห้ด้วยกับการอะไรต่อมีอะไร
โอ้โห ทีนี้ไปกันใหญ่เลย
นะไปกันใหญ่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไอ้
อืม
rhetoric tactic
อือหือ
เล่ห์กลที่ไปเอา
โยงนู่นโยงนี่อ่า
จริงบ้างไปเอาจริงมาปนเท็จแล้วทำให้มันสับสน อย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ยิ่งแล้วเลย
ยกตัวอย่างพี่น้องเหมือนเวลาเอาน้ำฉี่หยอดหยดเดียวหยอดลงไปในน้ำนมพี่น้องรู้สึกแล้วยัง
ลงไปน้ำ ยัง
ยังแต่พี่น้องกินฉี่ไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เห็นภาพเลย
พี่น้องกินฉี่แล้ว
เรียบร้อยเห็นภาพเลย
เรียบร้อย หรือเอา ยาบ้า
อืม
เอาเอาเอายาที่มันกินแล้วติดเลย
อืม
ใส่เข้าไป
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่
มันยังมันยังดีของดีอ่ะ
มันยังดีอยู่พี่น้องกินยาไปแล้วแต่ไม่รู้
ไม่รู้แต่ติดแล้วแหละ
ก็ยานอนหลับไงพี่น้องเวลาใส่เข้าไปอ่ะ
นะ มันก็ส่วนน้อย
ไอ้คนกินมันไม่รู้หรอกว่านี่คือยานอนหลับมันคิดว่าน้ำส้มมาเอายานอนหลับใส่น้ำส้มนี่ไง
เออจะ หลับไหมล่ะหลับติดแล้วเรียบร้อยติดเชื้อแล้ว
ติดนี่ นี่เห็นไหม
ถ้าจะถ้าจะเป็นศาสนาก็หลงแล้ว
ใช่นะ
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ชริฟอัลฟิกฮุความเข้าใจทางศาสนาที่แท้จริง ไม่ยูริดิลลาฮุบิฮิคอยรอยุฟักิฮุฟิดดีน
นี่ยกกันเหลือเกิน
อัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาได้รับความดีประสงค์ดีกับเขาอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าใจศาสนา
อืม
ฟิก
ฟิก
เข้าใจศาสนาแต่ฟิกตรงนี้คือการเข้าใจแนวทางซอฮาบะห์ไม่ใช่เข้าใจเอาเอง
อืม อืมนี่นี่อธิบายหะดีษทำไมเอาเองกันหลงอีก
นะ นะ ฉะนั้นอาจารย์ชริฟสิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของโวหารเรื่องของท่าทีอลังการดูมันยิ่งยงยิ่งใหญ่อาจารย์ชริฟต้องระวังอันนี้เพราะอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนมากต่อมากหลงแล้ว โดยเฉพาะ ประวัติศาสตร์อิสลามที่ผ่านมาทุกครั้งที่ชาวบ้านหลงทุกครั้งที่ประชาชนหลงหลงเพราะไอ้ภาพภายนอก
ภาพภายนอกสะกดจิต
ถึงมีคำพูดสลัฟอีกมิติหนึ่งที่บอกว่าคนสอนแนวทางสลัฟต้องมีมารยาทสูง
ยังไงนะ
ถ้าไม่มีมารยาทใช้ไม่ได้
อ๋อคนจะไป
คือจริงๆแล้วจะเอามาสู้กับไอ้พวกนี้แหละ
อ๋อไอ้พวกนี้มันมันมันรู้ว่ามันเป็นเท็จเนี่ยนะมันก็เลยเอา
มันก็เลยมาใช้โวหารใช้อลังการ
อ๋อ แต่งตัว
สลัฟก็เลยสั่งกำชับอย่างยิ่ง ให้คนที่จะสู้กับพวกนี้ต้องมีมารยาท
ไม่งั้นเดี๋ยวถูกดิสเครดิต
ไม่งั้นถูกดิสเครดิตไม่งั้นเนี่ยคืออย่าลืมว่าไอ้คนเนี่ยไปหลงกับนักวิชาการ ที่โวหารสูง
ด้วยกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหา
ฉะนั้นก็ต้องใช้ไอ้สิ่งนี้ทำลายกันก่อน
อื
นะแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่มารยาทซามนี่ออกในทางสลัฟมันมั่วไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่าเราจะต้อง
ม อันนี้เห็นไหมเห็นไหม
หนามยอกเอาหนามบ่ง
อืม
เมื่อมันใช้โวหารหลอกคนก็ต้องใช้โวหาร
เราโวหารกลับไปบ้าง
กลับไปบ้าง นะอันเนี้ย
อืมแต่ง
นี่แหละคือเป้าหมายของที่สลัฟบอกว่าให้มีมารยาทให้ดี
อืม
ไม่ใช่หมายความว่าใครไม่มีมารยาทลงนรก
เราจะแนวทางสลับ
ใครไม่มีมารยาทออกจากในทางสลัฟใครไม่มีมารยาทไม่ตามสลัฟอย่างนี้
ใครไม่มีมารยาทอะกีดะห์ถือว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้อะกีดะห์ไม่ดี
ไม่ได้เพราะมารยาทเป็นผลจากอะกีดะห์เอามาจากไหน
อัลลอฮ์ดูอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ย นะฉะนั้นมารยาทมันเป็นแค่เครื่องมือที่สลัฟกำชับเพื่อให้เราสอนศาสนา
อืม อืม
นะแล้วก็ต้องดูขอบเขตด้วยว่ามารยาทใช้แค่ไหน
ครับ
นะสลัฟที่มารยาทดีๆบางทีเขาก็พูดเสียงดัง
อืม
บางทีเขาก็ตอบโต้ด้วยสำนวนที่ถูกต้อง
จะการแล้วแต่บริบทเนี่ยอาจารย์
นะแล้วแต่บริบท
อืม
นะ ท่านเชคฟาวซานบอกว่าสาเหตุที่อิหม่ามบัรบาฮารี ยกเรื่องนี้มา
อืม
เพราะท่านต้องการจะบอกว่าในยุคของท่านเนี่ย ซึ่งเป็นยุคเดียวกับอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยนะ
อ๋อ
ยุคนั้นเป็นยุคที่แกนนำพวกหลงผิดนี่ขลัง
ขลังไง
โวหารอะไรต่อมีอะไรสุดยอด
โอ้โหอาจารย์นี่สะกดจิต
สุดยอด สะกดจิตเหมือนกับที่พวกปัจจุบันนี้กำลังคลั่งอามีร คลั่งหัวหน้า
โอ
ของตัว้เอง
นี่ถูกสะ
ก็เพราะไอ้ภาพภายนอกไม่ฟังเนื้อหานี่แหละ
ไม่ดูเนื้อหา
เนื้อหาพูดอะไรมาลอย แบบจับต้องมันยังจะเชื่ออีกนี่ไง
ยังยังจะเชื่อกัน ยังจะเชื่อกันไอ้เพราะมันถูก
มาคลังคลัง
ถูกถูกสะกดจิตจากภายนอก
ใช่
เห็นไหม
เนี่ยมาคลังคลังนี่ไงถูกสะกดจิตจากภายนอก
ที่นบีบอกนะใช่
นะ ซึ่งในยุคสลัฟมันจะมีไอ้พวกประเภทนี้อยู่
อือหือ
อย่างเช่นอัมรบินอุบัย
อ๋อ
นี่คลังสุดๆคลังสุดๆ
ขลัง มารยาทดีอาจารย์ถ่อมตัวสมถะ
อืม
โอ้ยแบบ
พี่น้อง
บาเราะห์อ่ะ
ถ้าพี่ถ้าพี่น้องเล่นอินเทอร์เน็ตเป็น
อืม
พี่น้องเข้า Google
ดูภาพอุลามะ
พิมพ์ตรงตรงรูปภาพ search หารูปพิมพ์ว่ากูมารี
โอ้โห
นะจะพิมพ์ภาษาอาหรับหรือภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอังกฤษก็คือตัว G ตัว H U M A R I กูมารีแล้วเดี๋ยวจะขึ้น
อ๋อ อืม
ไปดูกูมารีที่ใส่ใส่โต๊ะดำอ่ะ
อืม
นั่นแหละยังขลัง
อืม
ใส่นี่เหมือนกับ พระคาร์ดินัล
<laughs> อาการนี้นานเลย
พระคาร์ดินัลแห่ง อะไรก็ว่ากันไป
ขลังอ่ะประเด็นคือขลังมาก
อืมใช่ อ่ะพระคาร์ดินัลแห่งป้อมอเลปโปเนี่ยชัดเจนเลยอย่างนี้มา
<laughs> รอมากมาก
ยังไงจะชริฟโป๊บดำ โป๊บดำพวกเขาหน้าขาวอยู่แล้วไง
อ่าพวกเขานอกเขา
คือเขานี่หน้าขาวมากขาวจริงๆนี่ไม่รู้ทำไมถึงขาวขนาดนั้นนะ
อืม อืมอืม
หน้านี่ขาว
อืม
แล้วใส่โต๊บดำพี่น้องแล้วโต๊บโมร็อกโกโต๊บโต๊บมีฮุดอ่ะ
มีหูอ่ามีมีหมวกอ่ะ
มี หมวกคลุมอ่ะเป็นเป็นผ้าเหมือนกับ
โอ
พี่น้องเคย้เห็นพวกแบบ เอาแบบในหนังยุโรปอ่ะหนังหนังฝรั่งมันที่แบบ
อ่า ดูขลัง
ผ้ามาแล้วก็พันสีขาวสารบัญสีขาวด้านในอีกทีนึง
อีกทีหนึ่งตัดตัดกับกัดตัดกระดำ
ตัดกับสีดำ
โอ้โห
ขลังแล้วก็หน้าขาวเคราขาวสะอาดถือไม้เท้าอย่างเงี้ยอ่า
ไม่เท้าโอ้โห นี่ภายนอกหมดเลย
เนี่ยแล้วร้อง
นบีบอกให้เรา ร้องไห้
พูดถึงนบีเรารักนบี
โอ้ย
แต่ทำเมาลิดเห็นไหม
เห็นไหม
นี่เขาก็ทำเมาลิดครั้งๆอย่างเงี้ย
นี่ ไม่ผ่านด่านสอง
แล้วก็พูดเพราะทำเป็นโวหารสูง
ออกจากลิสต์นะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
นี่
อ่ามาพูดเราต้องรักพี่น้องเหมือนรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คนก็โอ้เคลิ้มกันอย่างเงี้ย
เคิมนี่ที่นบีบอกว่าเราเรา
หรืออีกคนหนึ่งอาจารย์ชริฟอาจารย์ชริฟเคยดูบาทหลวงยิวไหม เขาจะเอาผ้า คือเป็นผ้าดำที่เขาครอบหัวผมไม่ไม่รู้ผ้าอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
คือตรงหัวเนี่ยเหมือนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมและผ้ามันจะยาวลงมาปิดด้านหลังเหมือนผมเลย
อืม อืม
เคยเห็นไหมนี่อย่างนี้เลย
ครับ
เขาก็มาเหมือนกันคือเหมือนกับเอาหมวกหมวกสูงๆอะ
อ๋อ
สี่เหลี่ยม
นะ
แล้วก็เอาผ้ามาก็
ทำแบบโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมจะใส่บ้างสักมันนะเอาเอาคลังบ้าง
<laughs> เออนะ
นะ แล้วก็จะใส่มั่งก็เดี๋ยวเอาลงมา
ขลังเลยนะ
นะ
นี่ภายนอกหมด
แต่คนพวกนี้โดนเชคอัลบานีตอบโต้หมด
เช็คเช็คอัลบานี
เป็นคู่ปรับกับคนพวกนี้
ที่ คู่ปรับ
เพราะว่าพวกนี้ยกหะดีษดออีฟอะไรต่อมีอะไรบิดเบือนหมด
นี่เห็นไหมโกหกใส่นบีบิดเบือนแต่ภาพภายนอก
ใช่ นะ ภาพภายนอกในคลังนะ
โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องได้รับบทเรียนนะภาพภายนอกตัดสินแล้วไม่ได้นะเราพูดไปสิบครั้งแล้วนะ
อืม อืม
เราพูดเป็นสิบครั้งก็ทั้งสิบครั้งเนี่ยก็ยังมีพวกเอาภาพภายนอกนี่แหละ
ใช่
ไม่ดูเนื้อหา
อาจารย์ชริฟ เชคโฟซานบอกว่าขนาดในยุคสลัฟเนี่ยนะ
อืม
สลัฟยังเตือนเลยว่า อย่าหลงไหลกับไอ้พวกโวหารภายนอก ถ้าเจอคนประเภทนี้วิธีรับมือคือให้ถามว่ามีซอฮาบะห์พูดไหม
อย่าไปหลงเลย
ไอ้คลังคลังเคลิงเคลิงอะไรเนี่ยทิ้งให้หมด
อย่าตัดตัดความขลังออกไปให้หมด
ไม่ไม่ต้องมาดราม่าโอ้โหเชคคนนี้มารยาทดียกสายไฟโอ้ยเนี่ยไม่ต้อง
อ๋อเหรอแบบว่า
แล้ว ถามว่าไอ้ที่สอนสอนเนี่ยเอามาจากซอฮาบะห์ไหมเชคโฟซานบอกขนาดยุคสลัฟยังพูดอย่างนี้และจะนับภาษาอะไรกับยุคเราที่เป็นยุคที่คนโง่นี่มาก และไอ้พวกโวหารเก่งๆนี่มันพัฒนาศาสตร์โวหารมาถึงไหนแล้ว
อาจารย์เราดูใน YouTube อะนะซึ้งนะ
อืม ซึ่ง
ซึ้งอ๋อนบีมันทำร้าย
ใช่เนี่ย
มา อย่างนั้นอย่างนี้รักนบีรักนบี
และยุคนี้มีทั้งเครื่องสำอางมีทั้งมุมกล้องมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งนาชีด
อ๋อ โอ้โห
คลิปบรรยายของคนบางคนโอ้โหบรรยายเนี่ยใส่นาชีดด้านหลังใส่เพลงด้านหลัง
อ่าแบบขลัง
ฟังพี่น้อง
เคิมเคิม
เนี่ย คือพวกนี้มันเหมือนดารามันแสดงละครเก่งอะ
เคิมเลย
เคลิ้มนี่เชคโฟซานบอกไอ้นี่แหละต้นตอของฟิตนะห์
โอ้โห จำได้ไหมอาจารย์เคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งคนตาบอดเนี่ย
อืมครับ
น่าจะได้สัจธรรมเร็วกว่าคนตาเห็นนะ
เพราะเขามีแต่หูไงเขาไม่มีตาที่มันนั่งหลงไหล
อ่า นี่
เอาอย่างนี้ไงพี่น้อง มนุษย์เราเนี่ยมักจะโดนสะกด มักจะตกตะลึงมักจะโดนสะกดจิตจาก first
Impression
impression
ภาษาอังกฤษ first impression แปลว่าอะไรอาจารย์
เขาเรียกว่าสิ่งแรกที่ตาเห็นนะความประทับใจแรก
อืม อ่าความประทับใจแรก
ใช่
นี่เห็นไหม
ความต้องตาเนี่ยเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะพี่น้อง เวลาผู้หญิงไปสมัครงาน
อืม
ถ้าพี่น้องเคยมีประสบการณ์ตอนที่เขาสอบสัมภาษณ์
อืม
เวลาผู้หญิงสวยเนี่ย
อืม
คนที่สอบสัมภาษณ์เนี่ยอีกท่าทีนึงเลย
อีกท่าทีเลย
ต้อนรับพูดจาดีและแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
จะมี โอกาสพิจารณาพิเศษ
อืม
ผมถามง่ายๆนะครับ ถ้าผู้หญิงสองคนไปสมัครงานฝีมือเท่ากัน
แต่
แต่อีกคนนึงมโรยังกับอะไร
อืม
ภาษาใต้เขาเรียกมโรภาษาโทษนะ
<laughs> คือ agree
คือหน้าไม่สวยอ่ะอีกคนนึงสวยเหมือนกับดาราเนี่ย
agree agree เออ
ให้มันรู้ไปว่ามันจะเอาคนไม่สวยใครมั่งอยากจะได้เลขา
อืม
ปากเบี้ยวจมูกแหว่งอ่ะต่อให้ทำงานเท่ากันอ่ะ
ก็ไม่
เห็นไหมเนี่ยยกตัวอย่างว่ามนุษย์เนี่ยเรื่องหน้าตา
อืม อาจารย์ reception อ่ะแผนกต้อนรับอ่ะตามอะไรต่ออะไรกันแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ ผู้ชายจะแต่งงาน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์สิ่งแรกที่ทำให้คิดที่จะมองผู้หญิงคนนี้
ความสวย
ความสวยเข้าตาแล้วก็มาถามต่อว่าศาสนาแค่ไหน
ยังไงอืม
ผมไม่เคยเจอหรอกประเภท
อ่าไม่สนเราเอาศาสนาไว้ก่อน
มาถึงถามศาสนาเลยไม่ส่วนใหญ่เนี่ยอ่านี่
เป็นไง
ใช้ได้เว้ยเฮ้ยก็แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยดูศาสนา
<laughs> ใครเอาศาสนา
ถ้าศาสนา ดีปุ๊บก็เอาเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือความจริง
อืม ความจริงความจริง
มันคือความจริงฉะนั้นเรื่องศาสนาเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังพวกจะมาเป็นอย่างนี้เพราะพวกนี้ก็จะนำแนวคิดที่เป็นฟิตนะห์ อุดมการณ์ที่ชั่วร้ายบนทำลายหลักการศาสนาเนี่ยมาสอน ภายใต้คราบที่น่าประทับใจ
ภายใต้คราบที่น่าประทับใจ
น่าประทับใจ วิธีเดียวที่จะหยุดไอ้คนพวกนี้ได้ยกหนังสือมาดิยกซอฮาบะห์มาดิยกสลัฟมาดิ
อย่าไปสนอะไรทั้งสิ้นเออ
อย่าไปสน นะ
อืม
ยกมา
จบเลยนะ
อืม
จบเลยอย่างเงี้ยก็จบไม่ต้องไปสนใจหน้าตาไอ้โวหงโวหารอะไร
ใช่
ความขลังความอะไรเอาหมดเวลาแล้วอัลลอฮ์พี่น้องอ้าวเดี๋ยวตอนต่อไป
อ่ะหมดเวลาจะชริฟ
อาจารย์มินมาอ่ะ อธิบายชี้แจงต่อว่าท่านอิหมัมบัรบาฮารีซึ่งเป็นชาวซะลัฟเนี่ยนะ
อืม
ได้พูดไว้อย่างไรต่อในเรื่องการที่เรานั้นอย่าไปสนใจโวหารอะไรต่ออะไรให้ มุ่งไปที่ซอฮาบะห์เข้าใจอย่างไรมีสลัฟเข้าใจไหมมีซอฮาบะห์เข้าใจไหมมีนักปราชญ์ในยุคสลัฟหลังซอฮาบะห์เข้าใจไหมเนี่ยยึดตรงนี้ว่าแล้วตัดที่เหลือไปอย่าไปหลงกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องฝากพี่น้องเอาไว้เดี๋ยวตอนหน้าอินชาอัลลอฮ์พบกันสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์